อ๋อสวัสดียามเสาร์อีกคือเก่าพี่น้อง พอกันเสาร์วันที่สิบสองเด้อพี่น้องมานี่ สิบสองพฤษภาคมปีหกห้า เอาเดินทางเข้าป่าคือเก่าพี่น้อง มาหลุนความอลังการน้ำกันมานี่ เกิดคักเด้อพี่น้องเฮ็ดมานี่ คาดว่า สิมีสารพัดเฮ็ดอยู่พี่น้อง มาหลุนน้ำกันพี่น้องพี่น้อง ตามขาดไม้ไว้คืนเข่งอีหลีป่าพี่น้องมานี่ เอาพอกันเสาร์วันที่สิบสองเด้อพี่น้อง สิบสองพฤษภาคมปีหกห้า มาหลุนน้ำกันพี่น้องมานี่เดินทางกับยายเกดเสือมันมานี่
โอ้ยเสือมานมานเดี๋ยวพี่น้องสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนสิลง
<laughs> ตอนนี้เจอผึ่งแดงพี่น้อง
ตอนนี้พอแล้วพี่น้องพี่พอแล้วพอแล้วพี่
เป็นแดงข้าม
พี่โอ้ย
อ้าวดอกแดงแห่งมันมานี่เป็นแดงข้ามเด้อพี่น้อง
สวยงามอีหลีในกระตากระไดแค่เห็ดละโงกทุ่งโพดนี่ได้
บ่
เออ ปาดดอกเนาะ
เอาแดงข้ามแดงข้าม
กระเจ้าหาเห็ดละโงก
เต็มตาเบิด
เป็นปลาเบิดทุกคนเขาเจ้ามาไต่ตะคืน
เขามาก่อนพี่น้องเอ้ยเขามาไต่แต่คืนอีกดอกนึงพี่น้อง แดงข้าม เอาแนมเร็วๆเด้อพี่น้อง
โอ้ยสิมานเห็ดตัวนี้ละมือนี้พี่น้อง
มันเห็ดผึ่งแดงนี่บ่
ว่าเปิงหยังก็เอาเบิดแล้วมัน
เอาแสงมาท่านปานไหนเด้อพี่น้อง ยังเสาอยู่ ตัวนี้เป็นผึ่งนกยุงพี่น้อง
โอ้ยดอกพี่น้องเอ้ย
งาน
มองหันเข้าเจ้าโอ้ยตกใจ
ถ้าละโงกเกิด ยัง
โอ้ย
อึ้งบ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อึ้งหมักแดง
ตกใจหยาวเลย พี่ข้างพี่
ตกใจอีกดอกนึงพี่น้อง ผึ่งนกยุง
มาแล้วมาแล้ว
อีกดอกนึงพี่น้องป๊าด
แต่แต่ละมือขาดการบ่ได้เลยก็ยายเกด
เบิ่งขาพี่น้องเบิ่งขาพุ่น
สองดอก ขาเป็นขาเลยเด้อค่ะ
ใหญ่กว่านิ้วมือยายเกดเด้อพี่น้องขาเห็ดเด้อนั่น
ใหญ่กว่านี้โป
ว่ามันไม่ว่าไม่ขอดเนาะ เอาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องมานี่ เปิดฉากด้วยเห็ดผึ่งแดงผึ่งนกยุง ปัจสุดท้ายสิมันเห็ดหยังก็ต้องรอลุ้นพี่น้องพี่น้องผึ่งนกยุง
นะ โอ
เอามื้อนี้สิมันเห็ด้ผึ่งเด้อพี่น้อง
ย ขาเป็นขาอีกแล้ว เฮ็ดละโงกประมาณปันไดดอกคือเขาเจ้าตาย
เขาไต่ก่อน <laughs> ละโงกเขาไต่ก่อนพี่น้องเอา เฮ็ดหยังก็ดีคือกันล่ะพี่น้อง
ดอกนึงโอ้ย
อุ้ยสีงามแฮงเอามีดเอามีดอืม
เงาไหมเนาะ
ขามันใหญ่
บอก
อืมพูน ขาเป็นขาโงกขาวไข่หนึง
อืม
เออละโงกขาวอีหลี เอารุ่นรุ่นพี่น้องมานี่เอาอีกพี่น้องผึ่งแดง
โอ้ขาบ่เนาเด้อมื้อนี้
เป็นแดงข้ามเด้อพี่น้องพูนเอาที่มันแต่แดงข้ามเด้อบาทนี่พี่น้อง
แมน เออนี่ก็สุดยอดแล้วล่ะ
เอาพอแต่แดงข้ามพี่น้องบาทนี่
โอ้ยนี่ก็สุดยอดแล้วดัน พี่
ละโงกเขาไต่ไปก่อนเบิด เดี๋ยวสายโผล่ขึ้นมาใหม่พี่น้องละโงกเอาเป็นเงาเลยพี่น้อง
พี่ดอกอืม ป้าเสียสีนี่ เอฟซีเพิ่นว่าสิซื้อมาฝากมือใดเนาะ
เรื่อยๆพี่น้องแดงข้าม
เบ้ยคนเด็กโอ้
ดอกหนึ่งงามๆพี่น้อง
ยพี่น้องเสือมันก็มีอยู่เด้
โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้อง้
โอ ยขา
เบิ่งเบิ่งจูมเฮ็ดแต่ละดอก
ป้าด
อุ้ย
อีพ่ออีแม่ขา
ขาเป็นขาของแท้
ปาดขาผู้เก็บหมดแล้วเนี่ย
ขาขนาดนอกขา
ขาขนาดเลยขา
เอาส่งมันแดงข้ามแล้วพี่น้องที่จุ่มคักๆพี่น้อง
พูดพูด อ่อนซ้อนเลย
สารพัดเฮ็ดเกิดแล้วเด้อพี่น้องมานี่
พี่อีก
ลุย
โอ้ยพี่น้อง ขา เปิ้ยสองดอกเต็มกำพี่ดอกนึง
อุ้ยเนาะ
โอ้ย อ่อนซ้อนเนาะ
เอาลุย
แม่นเบิดปุ่น
แมนเบิดเลยพี่น้องมานี่
แนมไป เฮ็ดเก็บอยู่นี่อยู่สายตาไปปุ่น
เอาแมนเบิดเลยพี่น้องมานี่
มาแล้วมาแล้ว
เอาเกิดคักอยู่พุ่นพุ่นเอาลุยเป็นลุยเลยพี่น้องมานี่
เด้อไปไกลๆพี่เด้อ
เอาไก่เก็บเลย
อู้ เดี๋ยวไรพี่เฮ้ย
เอาพี่น้องมีแต่จูมงามๆ
จะอ่อนซ้อนเนาะ
พูดก็แม่นบอกพูดเปิดออก
แม่น โอ้
พูดพี่น้องเอ้ยแต่ละจูม
พี่ นี่
เอาปิดกล่องยาวๆพี่น้อง
เฮ้ยบ่ได้เก็บเห็ดละโงกสร้างท้อสีคือเสือบาน
<laughs> พี่ดอกนึงอยู่แถวนี้วังหันว่ามันเห็น
ใช่
เห็นบ่
นั่นเด้
มันเด
อืมเนาะ ไงพี่น้อง
เกิดหกเนาะเปิดไปตองมึงยายเกต้
โอ ย แม่นเบิดละเนาะ เปิดไปตองขึ้น สีพี่น้อง
แม่นเบิดเด้อพี่น้องพี่ใส่ใบตอง
สีขนาดเนาะ
สีสุดสาดดีเนาะเอาเมื่อวานอลังการกับเห็ดละโงกกับผึ่งรวมเด้อพี่น้อง เมื่อนี้เปิดฉากเป็นแดงข้ามแล้วพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆพวกนี้พี่น้องดอกเห็ด โอ้ย สุดยอดเลย เอาพี่น้องขอเป็นโมเป็นโมเลยบาดนี้ มันแดงข้ามเด้อพี่น้องบาดนี้
นะจะน้อยกับมันเห็ดลง
ละโงกบ่ทันหมานอยู่กำลังหมานไปจูมหนึ่งสองจูม แต่ดอกงามๆพี่น้อง
เห็ดดอกใหญ่เนาะ
อืมมันเกิดห่าง
สมบูรณ์แฮะ
พี่น้องแต่ละดอก
ขาเป็นขาอีกแล้ว
อุ้ยบวบดีแห้ง เอาสองจูมพี่น้อง
เหลือเหลือกระเจ้าไต
เออเหลือจากคนกลางคืน กากลางคืนเพิ่นเอาไปเอาบ่เบิดพี่น้องนี่ เปลี่ยนกากันคนส่องปลามากาแจง เอาถือว่ามันอยู่พี่น้องพอเรืออยู่เหลืองจูมหนึ่งพี่น้อง
เหลือกระเจ้า
เหลือคนกลางคืน <laughs> อลังการพี่น้องเอ้ยป่าแถบนี้กลางคืนกับไฟ ไต่เป็นงงอยู่มีบ่โอ้พี่น้อง
เดี๋ยวได้เปิดเบิ่งก่อน เอาตอนนี้ก่อน
เอาอยู่ไต่ตองก่อน เอาถือว่าออกคักอยู่เด้อพี่น้อง
ใช่ยุขันเรือตามยอมละสำนีเนาะ
อืมที่กลางคืนเขาได้ไปจนเต็มตา
ขึ้นมาหวัดเขาเมื่อเว้ย
คนส่องปลามาแจ้งพี่น้อง ฮะรุ่นน้ำกันเต็มตาคือเก่าละพี่น้องพี่น้องบาดนี้ โอ้ยเป็นโมเลยเด้อพี่น้องบ้านนี่พี่
พาไปหาสื่อเสือหน่อยเว้ย <laughs> เอาหลายๆตัว
เสือมานบ่
เออใส่ทุกมือ
เฮ็ดมันเกิดมันก็มานตัวใส่ย่ำเฮ็ดบ่เกิดลอกเบิง
<laughs> ได้คือเก่า <laughs> แงนเบิด
เอาพี่น้องพี่
อุ้ย
เอาคืออยู่พี่น้องมานี่
กินโปกไว้ก่อนพี่
เอาเก็บเลย
มันก็นอนยังสิ
เอาเป็นเงาเลยบาดนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
อันตัวอันเนาะ
เอาเบิ่งตาจะเกตเด้อพี่น้องบาดนี่ลืมไป
<laughs>
เหงาไปมากเกือบเครื่องตาเลยพี่น้อง หลักๆก็สิเป็นแดงข้ามนี่ล่ะพี่น้องส่วนละโงกได้มานิดหน่อย เอารุ่นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ต้องหมานแต่เสาอยู่เกิดเป็นแป้นเลยพี่น้อง
อืม บ่ออกหลายดอกนี่นี่ออกเทื่อละดอก
อุ้ยแต่งามคนเดียวดอกนึง
อืม ใช่
นี่
โอ้
แม่นบ่
แม่นอยู่ โอ้ยเนาะขาเนี่ย
เอาพี่น้องกำลังดันดินขึ้น เหลืองคือขาวขาว
ขาว โอ
พี่น้อง้
ย คัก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 
อุ้ย มันละโงกแล้วบานนี่ บางหันเก็บผึ่งแดงพี่น้อง เอามาเจอโมมันหน่อยเด้อพี่น้องบานนี่
มหันก็เก็บผู้เดียวอยู่เป็นแป้นไตเลยแล้วให้ละโงกเว้ย
บ่ อุ้ย
เป็นไข่เป็นไข่อยู่พี่น้องเอ้ย
เอาคักอยู่เด้อพี่น้อง
อันเก็บบ่ได้สะอาดปานใดดอกเด้อค่ะเฮ็ดนี่
อืม
ขี้ดินเนาะ
นี่ดอกงามๆพี่น้องนี่
เฮ็ดกับดินอยู่น้ำกันเด้อค่ะได้เท่านี้ละ
นี่โมนึงพี่น้องอุ้ย
บุ้ยบ่หันพองสีละแต่ขึ้นทั้งสีละบ่หันนี่
กำลังดันขึ้นมึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ยมึงเนี่ยออก้คักอยู่
บุ ย ป้าขันเข้าเจ้าบ่ไต่เนาะ
อืม
สุดยอดเลยพี่น้อง
เอาเก็บเป็นเก็บเด้อพี่น้องมันนี่คิดว่าหมานเต็มตาอยู่ดอก
หมู่บ้านเฮ็ดละโงกขาว
ว่านหมานละโงกขาวมื่อนี้
มึงเนี่ย
เจอแดงข้ามกับละโงกเหลืองพี่น้อง มองเฮ็ดเกิดบเขามาเพิ่นนี่ เอา เกิดหอนนี่หลุมเนาะ
เนี่ย
เต็มกำยะเกตพี่น้อง พออีกบ่ พออีกบ่ยะเกต
ย่างขามไปเบิ่งหันนี่
จักดอก
ไปดอกเสือโอ
เอาพี่น้องละโงกเหลือง
้ย เอาป้านี่ไม่ได้เห็ดละโงกเหลืองเนาะ
อืม ข้างล่างที่เป็นละโงกขาวขึ้นมาบนนี่เป็นเหลือง
เนี่ย พี่
เอาเบิ่งตายะเกตพี่น้องมานี่ เปลี่ยนสีอีกแล้ว เอาอัปเดตใหม่เรื่อยๆเด้อพี่น้องกระตา เอาลุ้นน้ำกันพี่น้อง
งานเบิดเลยปกติ
แดงข้ามพี่น้องมานี่นะ
เอา มีดไปไปถือ
เอาอยู่หุ่นก็มี
บ่เห็นเด้ก็สิเคลียร์บางหัน
อุ้ยเป็นเงาเลยพี่น้องมึงเนี่ย
ปุ้ย
เอานี่ดอกนึง
พี่น้อง
พี่น้อง อู้เกิดคักอยู่พี่น้องไอ้พุ่น ทั้งแดงข้ามทั้งละโงกทั้งผึ่งว่อมล่ะพี่น้องตอนนี้เอาเลย เกิดเป็นโมเป็นโมเลย นี่เงานี่เมื่อไปโดนลมซ้ำพี่น้อง แมนเบิดเลยพี่น้องเป็นแดงๆอยู่บ้านนี่
โหดเนาะโอ้ ยงามขนาดเลย
อุ้ยเกิดคากแห้งพี่น้องแดงข้าม
อือ ได้เบิดทุกเฮ็ด
แมนเบิดเอารถพี่เอาเป็นกองเงาๆเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งความอลังการของเห็ดพี่น้อง
พี่ เสือมันก็มีเด้ตายแห้งดอกหน่อย หามาเด้อ เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดน้ำยาเกตนะจ้า เขาว่า เอฟ ซี เพิ่นก็มาหลายอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
หลายเขาก็มานกันทุกคน
อืม
เอาสีดอกนึงยังพันเบิด
ใช่
นี่ พูน
โอ้
ยังมาทั้งหลุม พอละโงกพี่น้องบ้านนี่
อืม พ่นเคยเอาเด้นี่
หมานถูกเห็ดเด้อพี่น้อง
ป๊าดมาไง
เอาเอาไปมาอลังการกว่าเมื่อวานได้นี่
<laughs> เอาการละเนาะ
คนละปลาเด้อพี่น้องกับเมื่อวาน เมื่อวานอยู่ป่าหนองเมก ปล่อยคลิปแล้วพี่น้องเพิ่นมาเต็มก็เลยปล่อยเพิ่นหา
คน <laughs>
คนส่องปลาปีกมาอีกปลาหนึ่ง เอาหมานเลยพี่น้องหมานคือเก่า
คนหลายป่า
พุ่นตัวหนาพุ่น
ใช่
พุ่น สองจูมน้อยอยู่นี่
สองจุ่มออกต่อกันมานี่ละ เฮ้ย
เอาหมานถูกเห็ดเด้อพี่น้องแดงพี่น้องบ้านนี้
เฮ้ย
ออกจากระโงกว่าตำผึ่งแดง
พี่แม่
เอากล่องลงแห้งบ่ได้
ไม่ตรงไหม
เบิดออกเบิด มันบังเด้อพี่น้อง
นะ
นั่น ดอกยางงามเก็บพี่น้องรุ่นน้ำกันพี่น้องเอา
<laughs>
พี่แม่นเบิดเลยพี่น้อง
บ่ว่าเบยแหล้วไผบอกยางผ่าน
เป็นแดงข้าม เอา
คนเสีย
เอาเก็บเก็บเป็นเก็บเลยนี่ดอกนึง เอารุ่นสำรุ่นบังไฟลานเด้อพี่น้องบาดนี้พี่
พี่ เฮ้ย
เอา
<laughs>
<laughs> ถิ่มควนแต่มื้อนี้ รุ่นพี่น้องรุ่น เอากล่องเงี้ยวๆถอยกล่องก่อนนี่ยายเกดใจเย็น
ถอยบ่โอ้เห็นเจ้าของเห็นพุ่น
เออกล่องกับคนเก็บไปคนละทาง ไหนล่ะ
พี่
ไปพุ่นบ่
อืม
เอาลุย
โอ้ยเป็นเหงาเลย
ยายเกด ยายเกด ลบมาลบมาเบิ่งแน่พุ่นเป็นเหลืองๆอยู่พุ่น
โอ้ย
เอาเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่น <laughs> มามามาบาดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยออกขากอยู่เฮ็ด
ออกยังไงปานนันเขาเจ้ามาไต่คอนได้นี่
งัดเป็นงัดบริวางมือเลยยางเก็บยางเก็บเลยพี่น้อง ทั้ง
ลงไปหอดหัวมุมนี่เนาะ
เออทั้งผึ่งแดงทั้ง ละโงกแล้วพี่น้องบาดนี้
ออกว่างเดียวเลยเด้
เอา
โอ้ย ป้าดอนนี่เข่าเท้ามันจะเห็นละโงกเหลือง
บ่มีละโงกขาวปานใดได้เดี๋ยวดอนแถวนี้
แมน ไงคุณ เฮ้ย
เบิดบ่ เกียร์เบิด
ว่า
มืออื่นโพอีกละนั่นเกียร์ไปพออีกจุ่มหนึง
โอ้
เอาหมานเด้อพี่น้องมื้อนี้หมานอีหลีอยู่ขาวพี่น้องบาดนี้
หมาน มืออื่นที่มาก่อนเขาพอจะ
เอาอย่าหัวใจวายเด้อ เอฟ ซี พี่น้อง เจอกับความตื่นเต้นของเห็ดหลากหลายเลยพี่น้องมื้อนี้ละโงกขาว
โอ้ยขอบคุณเด้อค่ะที่เหลือไว้ให้
แม่พี่น้องอุ้ยเกิดกากแห้ง
บัดนี้เรือเขาเอาได้นี่
เป็นสายเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งเบิ่งพี่น้องรุ่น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 
<laughs>
อุ้ยขากแห้ง
เห็ดบ่มีดอกบานพอดี
แต่บ่มีดอกบานเลยมื้อนี้
อืม
หมานทั้งละโงกทั้งผึ่งแดงเลยพี่น้อง ละโงกลักๆก็เป็นละโงกเหลืองละโงกแดง
อืมเมื่อวานในตะละโงกขาว
อืม มันคนละปลาพี่น้องกับเมื่อวานพี่น้องพออีกแล้ว
เออ มันออก
อุ
ยับ้
ย
เป็นซ้ายพี่น้องเลย
เกิดเป็นสายเลยบาดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย
มามาน้อง
เอาเบิ่งเอาพี่น้องหมูไล่ที่บอกดอก <laughs> เกิดคักแง่งพุ่น
<laughs> ว่าบ่ได้เมื่อวานว่าคักแล้วมื้อนี้แห้งคักแห้งพี่น้อง
เออ เอาทาอยู่พี่น้องเอ้ย
เมื่อแม่พุ่น
เอา อัปเดตกระตายายเกณฑ์ไหมพี่น้องบานี่
เบิ่ง
เป็นละโงกเหลืองปกปิดไอ้ผึ่งแดงข้ามไปแล้ว เอารุ่นพี่น้องรุ่นหมานอยู่
อีกดอกนึง ออกเป็นสายเลยเนาะ
อืมเป็นสายมาแต่เทิง
อืม โอ้ยขี้ดิน
เอา อีกสองจูมงามๆพี่น้อง
ออกหมูใหญ่อีหลีได้เหลือเขายังเหลือคักเหลือแหน่ปะนะ
อุ้ยหมูใหญ่คัก ขนาดเรือเขาเด่นเขาเอาไปก่อนเนาะจูมหนึงพี่น้อง
อืม
อู้หลักๆเป็นละโงกเหลืองเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้
โกรธเนาะ
สุดยอดเลย อ่ะดูน้ำกันเรื่อยๆพี่น้องจนหอดหอดท้ายคลิปเด้อพี่น้อง ว่าสิอลังการซ้ำใด พอเรื่อยมันเรื่อยอยู่พี่น้องแดงข้ามพี่น้องบ้านนี้
โกรธเนาะคนเนาะ
คนก็หลายพอคน
<laughs>
เฮ็ดก็เกิดพ่อเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดก็หลายขนาดเฮ็ด
เฮ็ดเกิดแล้วจะว่าคนหลาย
อืม
สองเฮ็ดพอเกิด
<laughs>
มิด
บ่มีคนบ่ เฮ้ย เสือหน่อยนี่อยู่
เอาหมันถูกเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้ถือว่าอลังการอยู่ นี่บ่ทั้งนั้น
อืมนี่อยู่
เอาลุยเลย พี่น้องมึงแน่เป็นเงาอยู่แต่ว่าเกิดหกแน่
เกิดหกยังวะอุ้ย เนาะ
แม่นเบิดพี่น้องเลยปุ่น
เด้อ
เอาเปิดเปิดเปิดให้พี่น้องเบิ่งน้ำปุ่น
อุ้ยขาพี่น้อง้
อุ ย
มึงเด้อ
อุ้ย มึงแน่พี่น้อง
ตาม
อุ้ย
พุ่นอยู่ไต่พุ่นก็มีเด้ยังอยู่
ไต่ค้อนนี่บ่ มนมนขึ้นไปเกิดคักนอ
เออ
อ๋อนี่ดอกน้อยนั่นพี่น้อง
เปลี่ยนตาแล้วไว้ตาหนึ่ง
เอาเปลี่ยนตาแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
เก็บแล้ว ไปตัวมันหนา
เป็นละโงกขาวพี่น้องตัวนี้
โอ้ยเนาะอยู่
เอ้ยจูม จูมบ่จอยคือเมื่อวานเด้อพี่น้องติ้วพี่น้องบ้านนี้ เกิดเป็นโมเป็นโมเลย
บอกเพื่อถูกเห็ดเนาะ
ออกทุกเขตเลยตอนนี้พูด เอาเบิ่งนกยูงพี่น้อง เกิดสารพัดเลยเนาะ
นี่แหละพอเห็ดละโงกมันออก
ในหลุมสองดอก
อ้าติโต เกิดหักในดง
ฮะ เกิดคักอยู่เด้อพี่น้องทุกเขตเลยอีกดอกนึงพี่น้องเพิ่งนกยูง
ขาเนาะ
เฮ้ย ดอกนี้บานยางงาม
โอ้ยบานยังใส่ได้อ้ยู่
อุ ย พุ่นดอกหนึ่งบ่
อืมบานของแท้ตัว
ดอกนี่บาน
บานหางามอยู่เด้
อืมยังงามอยู่แดงข้ามสองดอกพี่น้อง
แข็ง โอ้ยขา
โอ้ยเกิดคักอยู่เด้อพี่น้องเฮ็ดหยังก็ได้
นี่ไง
เบิ่งเบิ่งขาขาบ่เน่าเนาะ
<laughs> บอบอ
ขาตันดีแห้ง อีกดอกหนึงพี่น้องเพิ่งนกยูง
โอ้ยสองจน ใหญ่กันหน่อย
อืมติดกัน
ขาเนี่ย
เบิ่งเด้อพี่น้องยายเกดเคลียร์ไปเรื่อย เป็นละโงกเหลืองพี่น้องเกิดเป็นสายเลยพี่ พี่เป็นเหลืองๆอยู่พี่น้องพี่
มันเลอะอันโผล่ขึ้นใหม่เนาะ
อืมมันโผล่ขึ้นใหม่ หลังจากเขาไต่เมื่อคืนนี่
แมน มืออื่นได้สิออกคักพี่
อืม เอาลองนั่นก่อน อุ้ยสีสันงามแห้งพี่น้อง เป็นสายเลย โอ้ถือว่าอลังการอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้
ไอ้แต่สีเหลืองเนาะ
เก็บเป็นเก็บเลยทั้งละโงกทั้งเพิงแดง นี่
ต้องเผิงค้าลายแม่นเบิดทุกเฮ็ดพี่น้องเลย
ถูกเฮ็ดเลยมื้อนี้อุ้ยงามคัก
ออกคักออกเนี่ย
เอามันเป็นมันอลังการอีกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องมึงเนี่ยเกิดดินทรายเป็นแปลนเลย
เอาพี่ก่อน หมูถือว่าหมูใหญ่เด้
พี่ พี่
อู้ในหันบ่ได้เขาเบิ่งเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเขาไปเบิ่ง
ผมไอ้นั่นผมผมขย่อม
อืม โอ้ยพี่น้อง
เอาเบิ่งแน่เด้อพี่น้องดอกนี่
โปวดเนาะ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
<laughs> อู้ คักขนาด
อุ้ยเกิดคักแห้ง
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยว มันยัง มาเบิ่งเบิ่งตัวนี้
เอาพี่พี่น้อง
ตัวว่ามันยังนี่
เอาเป็นภาพกล่องยาวๆเด้อพี่น้อง
ตัวว่ามันยัง
พูนกำลังดันขึ้น อืม เอา
ปุ่งดงเลย
งามอีหลีพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้
อุ้ยมีแต่
สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้พี่
สีเหลือง
เอาไล่ตาแน่เด้อพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งเป็นช็อตยาวๆ
อืม
พูน
เออ เพิดบอกมัน
เอาลุยสองดอก
อู้ยแพ้ครูพี่น้อง
เฮ้ยเก็บคักเก็บแหน่เด้อพี่น้องเก็บเห็ดมื้อนี้ พี่น้องเบิ่งแน่เกิดดินทรายเป็นแปลนเลย
เอาพี่ก่อน หมูถือว่าหมูใหญ่เด้
พี่ พี่
อู้ในหันบ่ได้เขาเบิ่งเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเขาไปเบิ่ง
ผมไอ้นั่นผมผมขย่อม
อืม โอ้ยพี่น้อง
เอาเบิ่งแน่เด้อพี่น้องดอกนี่
โปวดเนาะ
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
<laughs> อู้ คักขนาด
อุ้ยเกิดคักแห้ง
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยว มันยัง มาเบิ่งเบิ่งตัวนี้
เอาพี่พี่น้อง
ตัวว่ามันยังนี่
เอาเป็นภาพกล่องยาวๆเด้อพี่น้อง
ตัวว่ามันยัง
พูนกำลังดันขึ้น อืม เอา
ปุ่งดงเลย
งามอีหลีพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้
อุ้ยมีแต่
สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้พี่
สีเหลือง
เอาไล่ตาแน่เด้อพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งเป็นช็อตยาวๆ
อืม
พูน
เออ เพิดบอกมัน
เอาลุยสองดอก
อู้ยแพ้ครูพี่น้อง
เฮ้ยเก็บคักเก็บแหน่เด้อพี่น้องเก็บเห็ดมื้อนี้ เอาจุ่มหนึงพี่น้องแล้วงอกขาว เอาสองตาเด้อพี่น้องบานนี้ นี่ตาที่สองพี่น้องเครื่องตา
กระบุง
อืมว่าเป็นตาดอกพี่น้องกระบุง ขัดพิเศษเฉพาะช่วงเฮ็ดเกิดได้หลาย ส่วนตาแรงนี่เกือบเต็มพี่น้องลักๆก็เป็นละโงก ละโงกเหลืองเด้อพี่น้อง
ใส่เต็มบ่ได้เลย
แล้วก็แดงข้ามใส่เต็มบ่ได้ไพ่บ่ไหวตอนนี้ก็อยู่สี่โลห้าโลเลยพี่น้องตาเนี่ยเพิ่งขาไล่จุ่มงามๆ
โอ้ยเนาะโอ้ยานคนเหยียบเด้
อีกสองสามมื้อสิเป็นเฮ็ดพวกนี้เด้อพี่น้องบูม ผึ่งร่วมทั่วไปนี่ล่ะละโงกขาวบาดนี่ ที่ว่าเกิดตามหมองแปนกับบ่แม่นเนาะ
แมวแมน
หกหกก็ยังเกิดอยู่พี่น้องบันที่เกิดพี่
เกิดเบิด
เอา
ออกคักออกแน่เห็ด
ดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ย
จุ่มหนึ่ง อุ้ยงามอีหลีเห็ดมื้อนี้
งามมาเนาะ
เพิ่งขาลายพี่น้อง
งามเนาะ
สองจุ่มพี่น้องละโงก อุ้ยจุ่มเนาะ
จุ่มจุ่มโพจุ่มโพ
บ่คือเห็ดเมื่อวานเด้อพี่น้อง
บ่
คนละป่าจุ่มใหญ่คักเดินทางมาหอดรถเด้อพี่น้องบ้านนี้
สมบูรณ์อีหลี
สุดยอดอยู่พี่น้องยอดเฮ็ดที่ใดมื้อนี้ เดินทางต่อกับบ่ไหวพี่น้องเมื่อยหรอเก็บเป็นเก็บเลยเฮ็ดก็ได้ <coughs> แต่ว่ากระตาเอามามื้อนี้บ่แม่นกระตาเด้อพี่น้องกระบุง เบิ่งพี่น้องอลังการแห้งเกือบเต็มพี่น้องตัวนี้ ถ้าใส่ให้เต็มก็เต็มอยู่ แต่แบ่งมาใส่อีกตาหนึ่งพี่น้อง
ได้บ่ได้
พอ มันพ่ายบ่ได้มันมันหนักประมาณหาหกโลพี่น้องถ้าใส่เต็ม นี่ก็อยู่สี่หาโลเนาะ ส่วนตาหนองนงที่รวมเดินทางกับหมานคือกันพี่น้องพูน เอาหมานทุกคนอยู่พี่น้อง
หมู่เดียวบ่เห็นละโงก เต็มโปะ บ่เอิดเลยมึงเด้อ
โอ้ เอาชื่นชอบวิดีโอจังไหนก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม สำหรับยอดเฮ็ดที่ได้ที่มันอลังการคือเก่าพี่น้อง สะออนหลายสีสันผุน
มีแต่จูมเดียว
หมานทั้งละโงกขาวละโงกเหลืองละโงกแดงล่ะพี่น้อง หลักๆก็เป็นละโงกแดงกับแดงข้ามล่ะพี่น้อง เอาหมานสุดยอดอยู่ กลับบ่บ่นี่
โอ้กลับแล้วเนาะกระพัก
กลับบ่เมื่อยหลาย ย่างสาวเห็นหลายเมื่อยพี่น้องกลับบ้านก่อนพี่น้องมานี่
สวัสดีค่ะ
เอาคอยรอรุ่นกับคนส่องป่ากับยายเกดกับน้องนุ่งไม้พี่น้องมือใหม่ สำหรับมือนี้กลับบ้านก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ